ที่ทำพิธี ถ้าเกิดมันทำอะไร first person ให้คุณน่าจะขี้แตกไปละ ต้องใช้หม้อสองอันแล้วทำทีละหม้อก็ได้นะ ปึ๊บ มีเสียง วาง โอเค เฮ้ยนี่ไงหนึ่งอันหนึ่งตัว ค่อยๆจู แต่ผ้ายัน
โอ๊ย
โอ้โหแล้วก็ทำไงเนี่ยอุ้ย กูไม่มีของไปหยุดมันน่า นี่ไงหม้อ อ๋อมันเชื่อมกันเหรออ้าว <coughs> easy นี่แค่เอาหม้อไป ไม้เนี่ยเฮ้ย
โอ๊ย
โอ้โหหลบไม่ได้เลย
อุ้ยเจ็บ
โอ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โดนทีเดียวร่วงนะ วิ่งวนนะ โอเคเราทำหม้อหล่น คือมันตีแล้วหม้อหล่นหรือว่ากูกด หม้อก็เลยหล่นวะ โอเค
พุทโธธโมสังโฆข้าขอดวงชีวา สิ้นโศกาสู่เทวัน มอดไหมในวงยันและส่งท่านสู่ภพใหม่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ข้าขอสุราลัยรับท่านไปให้สุขใจ ด้วยได้สายสิญไซจง
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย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 
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อไหนด่านแบบสุ่มทดลองระบบหน่อยดิ นี่พยัน ตู้ เกมก็น่าจะ เล่นยากอยู่นะแต่ว่าเกมออกมาทำออกมาดีมากเลยไม่คิดว่าแบบมันจะ ฟรีอ่ะ หม้อสองอัน ไม่มีผีจริงเหรอ อ๋อนี่หวานเจี๊ยบ ตัดอยู่ เฮ้ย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 
อุ้ยเจ็บ โอ๊ยเพิ่มพลัง
โอ้โหฮิวทีหน่อยนึง เข้าไปแล้วจะออกทางไหนอ่ะ อย่าสงสัยเลยเนาะ เอาหม้อกูหล่นตรงไหนเนี่ย ยาว เดี๋ยวตามมาปะตามว่ะ เฮ้ยทางกัน
โอ๊ย
ข้าม เด็ดบาย เหมือนมันจะยังวิ่งตามมาอยู่เลย มาปะ เข้าไป
โอ๊ย
แล้วกูทำไงทีเนี้ย ผ่านสักทีเนาะ โอเค
พุทโธโมสังโฆ ข้าขอมนต์คาถาช่วยนำพาดวงวิญญา หมดทุกข์สิ้นโศกาและร้างลาสู่เทวัน ข้าขออัตตามันให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม ผนึกเหล่าอธรรมอันไปสู่เทวาเทิน สาธุ เย้
ไม่ได้ยากนี่หว่าโอเคด่านถัดไป กูทำไงนี่เนี่ย ออกไม่ได้ ให้กูทำไงอ่ะ นี่คือช่องโหว่ของเกม หรืออะไรใดๆยังไง ไขผ้าไหมไขกันไกร คือตอนนี้คือไปปิดผนึกหม้อก็ไม่ได้เพราะผีมันวิ่งตามอุ๊ย เอาอีกแล้ว แล้วจะหลบไม่พ้นสายตาผียังไงวะให้ผีมันแบบยืนนิ่งอ่ะให้มันไม่ต้องมายุ่งกูตอนกูที่จะไปปิดผนึกหม้ออ่ะ เอาอย่างนี้โดนนะโดนนะโดนนะ เดี๋ยวกูลูก เดี๋ยวกูลูกเดี๋ยวกูวิ่ง โดนกูโง่ easy อะไรอ่ะ โอ้โหไม่ตีกูหม้อหล่นเลยเฮ้ยเฮ้ย
อมพลัง
เฮ้ย body block ด้วย วิ่งยาววิ่งยาวยาวไปไหนในทางตันอีกอะ ตอนนี้หม้อหล่นอยู่อันหนึ่งอัน ไปยัง ยังวะ ไปแล้วไปแล้ว ยกขึ้น ยกโอ้โหว่ะเก็บทีละอันเหรอ ถ้างั้น หาของฮิวก่อนแล้วกัน มีหม้ออีกหนึ่งอัน แล้วเอาหม้อไปวางที่พิธีอ๋อนี่ไง เพราะ โอ้โห เกมมันก็ดูเหมือนจะไม่ยากเนาะแต่เกมมันก็เอาพอตัว แล้วพอเข้ามาปุ๊บกูก็จะมีผีดักอยู่ข้างในหนึ่งตัว กูก็ทำอะไรไม่ได้ โอ้โหแม่งยืนหน้าประตูนี่ไงหม้อ เพราะยัน ปึ๊บข้าม อย่ามีมาดักโอเค แล้วก็วิ่ง ไม่ทันอ่ะ วิ่งยาวอย่างเงี้ยอยู่ไหนเนี่ย อ้าว ไม่รู้ถึงละวาง โอเค แล้วก็หาทางออกไปข้างบนแล้วก็ไปกด ท่านซะ มีผีดัก เนี่ยทีนี้ที่มีผีดัก ก็ขึ้นมาทางนี้เข้าไปที่ลานทำพิธี โอเค แล้วก็
พุทโธธัมโมสังโฆ ข้าขอวิญญาณร้ายมะลายหายสู่สุขี ลาจากที่แห่งนี้อันด้วยยันตราคาถา ข้าขอท่านหลับไหลไปสู่ภพที่ดีกว่า จำไว้อย่ากลับมาตราบชั่วนิจนิรันดร์เทิน สาธุ เย้
ไม่มีพลาดไม่มีพลาด โอเค ของมา ยังไม่เจอหม้อเลยนะการทำพิธีก็ยังไม่เจอไม่ได้ไงยัน เจอต่อละเจอต่อละ โอ้โหเจอดับเบิลต่อ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ต้องขอได้สองตัวพร้อมกันอย่างนี้สวยกูไปละ เกมไม่ได้เล่นยากโอเคอาจจะยากอยู่ ดูจากประสบการณ์ผีมาวิ่งตามเราอีกแล้ว ผีมาวิ่งตามเราไกลมาก
โอ๊ย
อุ้ยติดอะไรอ่ะ
โอ๊ย
ไม่ชอบไอ้ระบบนี้เลยไอ้ที่มันตีแล้วหม้อร่วงเนี่ย ขอน้ำมนต์
โอ๊ย
โอ้โหไม่ได้ใช้แล้วน้ำมนต์อ่ะนาน
ไหวแล้ว
เหมือนจะพยายามใส่พวกแบบคล้ายๆระบบล้มไม้ของ Dead by โอเค เนี่ยและเนี่ยบอดี้บล็อกแล้วแล้วกูทำไงต่อ
โอ๊ยนี่เลย อุ้ยเจ็บอะไร
อ่ะแล้วไงต่อเนี่ย
โอ๊ย แพ้อีกแล้วเหรอ
เออมันก็ต้องแพ้ จาก Silent Hill F อะที่มันเป็นหุ่นไลกาฮินาโกะนั่น คล้ายคล้าย เสียงภาคก็รักดีภาษาไทย เป็นคนไทยเนาะ อ๋อข้างบนเหรอ ข้างบนน่าจะมีผีดักอยู่แน่นอน อย่านะ เดินไปยืน ดีงาม ปึ๊บ หนึ่งหม้อ เก็บ อันนี้นี่ไง หม้อที่สอง ขึ้นมาข้างบน โอ๊ยชิบหายแล้ว
โอ๊ย
อุ๊ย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 
โอ๊ยไม่ไหวแล้